มือเบรกก็ได้เอา
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย ถอยมาเลยถอยมาเลย
โอ้12 ล้อทั้งนั้นเลย
ตรงตรง
มีแต่คันใหญ่ๆ
หักตรง
แต่ใหญ่ที่สุดอยู่ทางหลังพี่นี่
นี่สุดเมืองกาญครับ
ใช่
ยาวเลยครับยาว
ยาวมายาวมายาวมา ยาวมาเลยยาวมาเลยยาวมาเลย
ไปเลย ฮะ
ตรงตรงหักล้อตรง
พี่โกพี่โกสามกองบริการปิดไฟให้หน่อยสปอตไลท์มันแรง
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
กูลง5 บาท 10 บาท
หัวหน้าให้เรียนๆไปเถอะ
ยาวมายาวมาตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
โอเคจ้ะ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 
ทีมงานซุ้มเมืองกาญ
อ่า
ทศพลแบนเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ รถแห่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
นี่แหละคันนี้เลย
บันทึกโดย อะไรไม่รู้
ตะลง
ไม่ครับพี่ดูนี่แหละ
บอกมาครับโดยกิ่งแก้วโคราช
เดี๋ยวให้พนมรุ้งถอยไปก่อน
มายัง ตายแล้ว
คนบาน
ไม่รถคันนั้นนี่
เลยคุณโลละ250ถุย
หมดแล้วนี่
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ไม่ต้องไปยังหา
แล้วไปจอดข้างหน้าเอาก็ได้ ตรงมาเลยตรงมาเลย
นะครับ
เดี๋ยวก่อนไปไหน
เดี๋ยวพนมรุ้งออกไปเรียบร้อยเนาะลำดับต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติ
แบบอนาเซอร์
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านจะได้ชมกับการศึกษา
ตรงมาครับตรงมาครับตรงมาครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอบายหาเลยนะครับ
ตรงเลยตรงเลยตรงมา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  มาพ้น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 มาเลยพ้นพ้น หักสุดหักสุดพอพอพอโยกหน้าครับโยกหน้าครับโยกหน้า โยกหน้าครับตรงมาเลยครับโยกหน้าแล้วตรงมาเลย ไปหาที่จอดเลยครับไปหาที่จอดเลยครับ หาที่จอดด้านหน้าเลย
ช่วงนี้ท่านจะได้รับชมครับ